กลับมาเป็นหนุ่มหล่อเฟิร์มพร้อมควงตำแหน่งหนุ่มโสดแบบเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับครูไพบูลย์ แสงเดือนค่ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันนะคะ ทางด้านครูไพบูลย์ค่ะ ได้มีการออกกำลังกาย จนร่างกายนั้นผอมลงทำเอาขยี้ใจสาวเล็กสาวใหญ่กันเพียบเลย แถมเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทางด้านครูไพบูลย์ แสงเดือนนะคะ ก็ได้ออกมาอวดลุคใหม่ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ ในชุดสูทสีแดงแป๊ดเลยค่ะ แถมยังเซ็ตผมแบบหนุ่มเกาหลีเกาใจสุดๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุคนี้นั้นกระชากใจสาวๆไม่ไหวเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าความหล่อของครูไพบูลย์นั้นเข้าตากระแทกใจจนทำเอาทางด้านคุณแพรรี่ ไพรวัลย์ค่ะ อดใจไม่ไหวกันเลยทีเดียวออกมาประกาศกลาง Facebook ค่ะว่า ถ้ายังไม่มีแฟนนะฉันจะจีบครูไพบูลย์จบ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางด้านคุณแพรรี่ค่ะ ก็ได้มีการแปะลิงก์ข่าวลุคใหม่ของครูไพบูลย์ค่ะ พร้อมกับบอกอีกค่ะว่าสเปคใครสเปคมันต่อด้วยโพสต์ที่ขยี้ใจสุดๆ บอกว่าอยากส่งทุเรียนหนึบไปให้ครูกินจังขายนะคะ สนใจทักแชทได้ปิดท้ายด้วยโพสต์หวานๆค่ะว่าไพบูลย์ไพวัลย์ชื่อนั้นช่างคล้องจอง ซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนั้นแห่เข้ามาแซวกันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าทางด้านครูไพบูลย์นั้นทราบเรื่องแล้วค่ะ หลังทางด้านคุณแพรรี่ค่ะ ได้มีการประกาศบอกว่าถ้าไม่มีแฟนแล้วจะจีบตนเองค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าวของคุณแพรรี่ค่ะว่าเสียดายจังครับ ผมนี่โสดโสด 1,000,000% เลยครับและทางด้านคุณแพรรี่ค่ะ ก็ได้มีการเข้ามาตอบกลับค่ะว่า วาสนาเฮามันบ่สมกันค่ะ ครูรอหนูได้ไหมคะ พร้อมกันค่ะทางด้านครูไพบูลย์ก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวค่ะมาที่ Facebook ของตัวเองค่ะ ซึ่งก็มีชาวเน็ตค่ะเข้ามาแซวว่าหวานขนาดนี้ด้อมพีพีต้องก่อกำเนิดแล้วไหม ซึ่งพีพีค่ะก็คือตัวย่อจากชื่อของคุณแพรรี่ ไพรวัลย์และก็ครูไพบูลย์นั่นแหละค่ะ